เด็กสยามหนึ่งวันเนี่ยมีความสุขจังเลย happy ending มาก แวะซื้อหมูหันกันค่ะทุกคน วันนี้ไลลาจะพาทุกคนไปที่ประตูน้ำด้วยเรือนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือ อยู่ที่ผ่านฟ้าลีลาศนะคะ ค่าตั๋วอยู่ที่กี่บาทนะ สิบสี่บาทนะคะ นี่ก็คือเป็นครั้งแรกอีกแล้ว ครั้งแรกอีกแล้วนะคะ เพราะว่า นี่เป็นบัตรเป็นบัตรแบบนี้ค่ะ สิบสี่บาทเท่านั้นถูกมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินทางไปจากตรงนี้จากท่านฟ้าลีลาศไปที่ประตูน้ำนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีเดี๋ยวเวลาจะลองจับเวลาดูค่ะ เรือลำนี้ก็จะไปจอดรับผู้โดยสารแต่ละท่าแต่ละท่าเหมือนกับเรือใหญ่ๆที่สามสิบบาทเลยค่ะ ไปจอดรับผู้โดยสาร แล้วก็จะไปส่งผู้โดยสารตามแต่ละจุดแต่ละจุดตามที่มีคนขึ้นนะคะ เวลาก็ไม่แน่ใจเนาะถ้าข้อมูลอันไหนที่ลาบอกไปแล้วมันผิดสามารถบอกเวลาได้เลยนะ บางทีเราไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่ค่ะ เราไม่รู้เท่ากับไม่ผิดใช่ไหมทุกคนตอบใช่ค่ะ โอเค ตอนนี้เราไม่ได้จะไป <laughs> แพลตินัมแต่อย่างใดแต่เราแต่อันไลลาหันจะไป ทำอีไลลาบอกไปเลยมันบอกว่าจะไปประตูน้ำแต่ตอนนี้ก็คือลงผิด ลงก่อนเนาะตอนนี้ไลลาก็อยู่ที่หัวช้างเนาะ ก็คือ เอ็ม บี เค นั่นแหละแถวแถว เอ็ม บี เค ว้าวออกมากะรู้สึกแบบเอ้ย ตกใจแล้วเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเหมือนกันนะคะ ไม่รู้เข้ากับไม่ผิดค่ะ โอเคไม่เป็นไรนี่ก็เป็นความรู้ใหม่ว่าเห็นมะม่วงดูมะม่วงสิมะม่วงน่ากินมาก มะม่วงน่ากินมาก
บางประเทศ
ทุกคนเห็นไหมสยาม Discovery โอเคไม่เป็นไรเพราะว่านี้ก็ถือเป็นครั้งแรก ถ้าครั้งแรกเราผิดก็ถือว่าไม่เป็นไรเพราะว่าเราไม่รู้ครั้งต่อไปแล้วก็เราหวังว่า ไลลาจะไม่ผิดอีกเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งทำอิฐคือกันเพื่อทำอิฐเนาะ ที่ไลลาได้มานั่ง เฮืออันนี้นะเฮือไลลาขึ้นเฮืออยู่ที่พานฟ้าลีลาดเนาะตั๋วอยู่ที่สิบสี่บาทใช้เวลาเดินทางจากพุ่นมา อ่าตรง เอ็ม บี เค เนาะก็จะประมาณสิบสี่บาทเท่านั้นบอกเลยเลยว่าถึงแฮงเนาะ แต่ก็บอกเป็นอย่างเดียวมื้อหน้าค่อยมาแก้โตเพราะว่ามื้อนี้เวลาหน่อยแน่กันเลย โบอยากถ่ารถอ่าเฮือใหม่ ก็เลยอ่ะมาย่าง เอ็ม บี เค ไปเลยเนาะ เดี๋ยววันนี้ไลลาก็จะมาเป็นเด็กสยามหนึ่งวัน แต่ก็เคยมาหลายรอบแล้วตรง เอ็ม บี เค เนาะ สวยมากแต่ตั้งแต่เขาเปลี่ยนป้ายตรง ตรงนั้นน่ะหนูไม่แน่ใจว่าเขาเขาเอ่อชื่อว่าอะไรแต่เปลี่ยนมาเป็นกรุงเทพหรือแบงคอกเปลี่ยนเป็นป้ายสีชมพู สวยเลยค่ะตั้งแต่เขาเปลี่ยนป้ายแล้วก็ยังไม่เคยมาวันนี้ก็มีโอกาสมาเดี๋ยวก็จะมาเป็นเด็กสยามหนึ่งวัน กับไลลานั่นเองค่ะเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ว้าวมีดอกบัวด้วยสวยมากอุ้ยงาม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 แฮงเดี๋ยวจะให้เบิ่ง โอ้ นี่คือดอกบัวยักษ์ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หอศิลปธรรม เริ่มแรกเริ่มแรกแล้วก็อยู่ที่หอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพมหานครเย้ แต่ไลลาไม่แน่ใจว่าช่วงนี้มันเป็นเทศกาล รูปภาพของอะไรค่ะเพราะว่า เพราะว่าไม่รู้แต่โอ้โดยรวมสวยมากเดี๋ยวเราจะมาดูรูปที่เหมือนเขาวาด เมื่อกี้ไลลาแอบไปดูคุณลุงวาดรูปแบบวาดรูปเสมือนจริงนะคะคือสวยมากแต่ไม่กล้าขอลุงเขาถ่ายเขาเกรงใจนะคะก็เลยยืนดูแบบ บอกเลยว่าสวยมากรูปหนึ่งหนูเห็นเขาหนูเห็นคุณลุงแปะราคาแค่อยู่ที่ สี่ร้อยบาทอยู่ที่ประมาณสิบนาทีรูปนั้นก็คือเสร็จแล้วอะค่ะอูบอกเลยว่าสวยมากสวยมากๆเลยค่ะ ออกมาจากหอศิลป์วัฒนธรรมกรุงเทพมหานครแล้วล่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ตรงอ่าที่เป็นจุด ไฮไลท์เนาะจุดที่ใครๆหลายคนวัยรุ่นเนาะวัยรุ่นอ่าคนไทยเนาะเข้ามาทุกที่แหละหนูคิดว่าต่างชาติด้วยเข้ามาก็คือต้องมาถ่ายรูปตรงนี้ค่ะถ้าไม่มาเหมือนแบบไม่มาถ่ายรูปก็เหมือนแบบเอ้ยมาไม่ถึงหรือเปล่าอะไรอย่างงี้แล้วไม่มีแบบเออรูปไป โชว์เพื่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาถ่ายรูปสักแชะสองแชะเนาะ วันนี้ลาก็อยู่ที่ เอ็ม บี เค นะคะ ก็คือตรงนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์ เป็นจุดถ่ายรูปของหลายๆคน ทุกคนที่ได้มาที่นี่ลาคิดว่าต้องมีรูปสักรูปที่แบบถ่ายรูปแล้วเก็บไว้ดูเป็นความทรงจำเนาะ โอ้คือแบบสวยนะ เออ มันสวยดี มันเป็นแบบสกายวอล์กสามารถเดินเชื่อมได้หลายตึกเลยค่ะ มันก็เดินเชื่อมอ่ะเป็นไปหอศิลป์ได้ แล้วก็เออไปที่ไหนได้อีก หนูไม่แน่ใจว่าที่ไหนได้อีกสยามพารากอนหรือเปล่า ก็คือมันสามารถเดินอ่าเป็นสกายวอล์กเนาะ สามารถทะลุไปหลายที่ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปเดินกันต่อค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าพวกเราจะไปเดินที่ไหนกันบ้าง เด็กสยามหนึ่งวันเดี๋ยวมีความสุขจังเลย happy ending มาก เดี๋ยวไลลาจะพาเดินไปดูตรง จุดศูนย์กลางเลยค่ะ เวลาแบบอ่ะอาจจะมีงานเนาะแบบมีคนมาร้องเพลงเล่นดนตรีหรือแบบ แสดงอะไรเขาก็จะมา รวมตัวกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเดินไปดูกันค่ะว่า มันคือที่ไหน เพราะว่าโดยส่วนตัวของไลลาไลลาไม่ค่อยชอบเดินห้างไลลาจะชอบแบบ ชอบไปประจนภัย <laughs> ชอบไปประจนภัย ชอบเดินป่าเดินเขาเดินที่แบบสถานที่ท่องเที่ยวที่จะแบบเออต้องใช้ แรงต้องใช้แบบ ขับมอเตอร์ไซค์เช่นแบบไปจังหวัดอยุธยาใช่ไหมหนูก็ชอบไปแบบหนูมากกว่านะ แต่ถ้าเดินแบบนี้เหรอหนูเออถ้าเดินแบบนี้ก็ก็ดีค่ะมันว่าความชอบของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันเนาะอืม อันนี้หนูหนูก็คือดูโดยความชอบของไลลาก็จะเป็นประมาณนี้ไม่ ไม่ว่ากันนะคะ โอเค นี่เราก็มาถึงแล้วตรงจุดศูนย์กลางเลยที่ค่อนข้างที่จะมีแบบคนร้องเพลงนักร้องนักดนตรี เต้นเอ่ยอะไรเอ่ยแสดงความสามารถก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ แวะซื้อหมูหันกันค่ะทุกคน เขาบอกว่าหมูกรอบสองร้อยหมูหันสองร้อยห้าสิบ เราคิดว่าน่าจะอร่อยนะเพราะว่ามันมีหมูแบบ เป็นตัวตัวแบบโชว์หน้าร้านน่ากินมาก ชื่อร้านอะไรเนาะ ชื่อร้านนิพาหมูหัน อยู่ตรงสยามสแควร์ อ่าตอนนี้ก็เป็นซาวเสียงมาแล้ว
สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านนะคะเรากลับมาเจอเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะโดยที่ทุกคนสามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมเริ่มกันแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนะคะ
คือคืนตลอดค่ะ ตรงนี้คือคืนตลอด บอกเลยเลย โอเค
สิบหกนาฬิกานั่นเองค่ะ และนะคะ
อ่าตรงข้ามสยามสแควร์ก็จะเป็นสยามพารากอน คือมันติดกันเลยทุกคน แล้วข้างบนอ่ะ ก็จะเป็นสกายวอล์กเราสามารถเดินสกายวอล์กไปที่เซ็นทรัลเวิลด์ได้เลย บอกได้เลยว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ มาถึงตอนนี้คลิปไลลาก็จะจบลงแล้วนะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะ happy กับการดูคลิปของไลลาค่ะ หรือใครอยากจะคอมเมนต์บอกไลลาว่าเอ้ยเขาปรับปรุงตรงนี้เลยค่ะ น้องไลลาสามารถคอมเมนต์บอกไลลาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ คลิปนี้ไลลาก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สบายดี see you ค่ะ